อยู่บนหัวรถเด้อ
ล็อกยัง
ไม่ล็อกหนูดูเอาวางไว้บนหัวรถน่ะ
แม่เด้ ไปทางไหนโทรเอิ้นอยู่
ไปห้องน้ำมากกว่ามั้ง
แต่ว่ารับอยู่
ของปูปูนเพิ่น
ตอนนี้ขบวนแห่กฐินจากวัดธรรมกายท่านได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้อง ทั้งสองคู่ออกมาทันทีมายืนต้อนรับอยู่ท้ายๆ ที่ เราจะแห่พร้อมเครื่องกฐินเลยใช่ไหมคะ ด้านนั้นนะคะ ทุกท่านที่เอาถวินเอากฐินมาถวายมาทอดให้ขึ้นไปเอาด้านบนลงมาแห่นะคะท่านไหนที่บูชาผ้าไตรมีไตรเอกไตรรองนะคะแล้วก็ผ้าไตรที่อยู่ด้านหน้าแห่พร้อมกับ การต้อนรับอยู่ตรงนี้ แห่พร้อมกับวัดธรรมกายเลยนะคะ ท่านทางวัดท่านมีโครงการนะคะ30,000 วัดวัดละ100,000 บาทช่วย ให้เงินบำรุงวัดนะคะทุกวัดในทั่วประเทศไทย 30,000 บาทวัดราชสามัคคีเราก็เป็นอีกหนึ่งวัดนะคะที่ทางวัดธรรมกายได้ นำผ้าป่าปัจจัยนะคะมาถวายกฐินให้วัดเราในครั้งนี้เป็นจำนวนเงิน100,000 บาทนะคะ เรียนเชิญนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านหรือว่าท่านไหนที่ มีเครื่องกฐินอยู่ด้านบนศาลานะคะให้นำลงมา แห่ตอนนี้เลยเราจะ ทำพิธีแห่กฐินพร้อมกับทางวัดธรรมกายเลยนะคะ ท่านไหนที่นำมาแล้วนะคะให้ไปต่อด้านหลังจากวัด ธรรมกายนะคะต่อด้านหลังท่านไปเลย อะไรก็ได้หมดนะคะแต่ว่าถ้าไตรเอกไตรรองนี่ต้องเอาลงมา เรียนเชิญนะคะไตรเอกจะมีสองท่านนะคะคุณหมอจินตนา เข้าขบวนเลยค่ะ ก็จะมีคุณเข็มพรโคตรภูเขียวนะคะขอตัวแทน ไตรเอกมีทั้งหมด2ผืนส่วนไตรรองนะคะ ไตรรองมีทั้งหมด7ผืนนะคะคุณครูสากลแม่เสริมสวยมานุรัตน์นะคะ1ผืนคุณอธิวัฒน์คุณสุทธิตาช่วยนา1ผืน แล้วก็คุณนัชชาสงวนศักดิ์สินนะคะถ้าไม่อยู่ก็มีตัวแทนนะคะนำผ้าไตร ไปแห่ด้วยนางสาวออนอุมาคาชานิดนะคะ1ผืน แล้วก็นางสาวสุดาทิพย์
อะ
เอาต้นพระป่ามาแห่เอากุญแจมา
พิทักษา ก็จะเป็นคุณแม่นะคะมาแห่แทนผ้า1ผืนแม่บุญชูวันทาเขียว แล้วก็คุณลักดาวันผาต่อพงนะคะให้นำผ้ากฐินท่านไปแห่พร้อมกับคณะจากทาง วัดธรรมกายนะคะ
โลตอนนี้ม่อนพระฉันเขาเด้อ
เอาพระให้พระฉันเขาก่อน
รอดแทนไปรอดพระนิมนต์พระฉันเขา
รอไหมคะพ่อครู แห่เลยหรือว่ารอแห่เลยนะคะ
แห่นิมนต์พระฉันเขา
เอายาวโลดค่ะอบตนิยมพันหาดนตรียาวมาเลย อาเรียนเชิญค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอาถือหมอนถือผ้าไตรผ้าไตรที่บูชาเมื่อเช้านี้นะคะ ก็ให้นำไปแห่ด้วยต่อคิวด้านหลังนะคะทางคณะวัดธรรมกายเลยค่ะ ไม้กวาดนะคะ ยังไม่มีใครเอาลงมาไม้กวาด ไม้กวาดกฐินขาดก็ได้เด้อ คนลงมาเบิดเลยค่ะ ขอแห้งนะ บ้านเรายังเฝ้ากินเขา นัก11สีนั่น ขึ้นไปเอาของไม่แห่ก่อน นะคะ ก็ให้แขกผู้มีเกียรติท่านรับประทานรอไปก่อน เพราะว่าท่านเพิ่งมาส่วน 11 สีนะคะของหนองค้อหนองสะเดาเรียนเชิญท่านขึ้นไปเอา เครื่องกฐินด้านบนลงมาแห่นะคะบ่เป็นเวลานางกินเนี่ยขออนุญาตว่านะคะ ทั้งสองหมู่นะคะ นางรำนะคะนางรำขอเชิญท่านนะคะ ไปเป็นเกียรติไปเอาบุญร่วมกัน โอที่นั่งอยู่นี่ขาพอดี นะคะ